ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระดันดาดันซึ่งหัวข้อคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็คือเหล่า 6 ผู้ใช้พลังภูตผีที่ปรากฏตัวออกมาแล้วในเรื่องดันดาดัน พวกเขานั้นมีใครบ้างได้รับพลังมายังไง และพลังที่พวกเขาใช้นั้นเป็นแบบไหน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดลงรายละเอียดเจาะลึกให้ครบทุกตัวละครเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าผมได้พูดถึงผู้ที่ใช้พลังภูตผีได้ นั่นจึงหมายความว่าต่อให้พวกเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็ตาม แต่ถ้าสามารถใช้พลังของเหล่าโยไคภายในเรื่องดันดาดันได้ ผมก็นับว่าพวกเขาเป็นผู้ใช้พลังภูตผีหมดนะครับ ยกเว้นผีที่ใช้พลังผีเองอันนี้ไม่นับนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมกันนั้นก็ต้องขอเตือนทุกคนไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตนะ เนื่องจากตัวละครเกินครึ่งในคลิปนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏตัวออกมาในอนิเมะเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณยังไม่อยากถูกสปอยอ่ะผมก็ขอแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยนะ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสำหรับผู้ใช้พลังภูตผีที่ปรากฏตัวออกมาแล้วภายในเรื่องดันดาดันเท่าที่ผมนับได้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าใช้พลังภูตผีไม่นับพลังเหนือธรรมชาติที่เป็นคล้ายๆพลังจิตหรือ psychokinesis ยกตัวอย่างเช่นตัวโมโมะอันเนี้ยไม่นับมารวมว่าเป็นพลังภูตผีนะครับเริ่มจากตัวละครตัวแรกที่ปรากฏออกมาเลยนะครับเขาคนนั้นก็คือโอคารุนนั่นเอง ซึ่งโอคารุนจะสามารถใช้พลังของภูตผีที่มีชื่อว่ายายเทอร์โบได้ครับโดยความสามารถของยายเทอร์โบก็ตรงชื่อเลยก็เป็นพลังที่เกี่ยวข้องกับความเร็วนะ ซึ่งภายในเรื่องเนี่ยจะบอกว่าคุณยายเทอร์โบมีความเร็วอยู่ราวประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำข้อมูลเกี่ยวกับคุณยายเทอร์โบไปเนี่ยหลายๆคนก็งงว่าวิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันถือว่าเร็วแล้วเหรอเอาจริงๆมันเร็วนะครับเพราะว่าความเร็วของคุณยายเทอร์โบนั้นไม่มีตัวตั้งต้นนึกออกปะอย่างเวลาเราจะเหยียบคันเร่งรถให้มันเป็นความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ต้องเหยียบทิ้งไว้สักประมาณ 4-5 วิอันนี้คือแบบรถไวๆเนาะถ้าแบบรถไม่ไวหน่อยอาจจะ9วิ10วิถึง20วิแต่คุณยายเทอร์โบอ่ะสามารถเร่ง100กิโลเมตรได้ตั้งแต่ในช่วงวินาทีแรกและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับรถที่ใช้ความเร็วเนี่ยเวลาถึงช่วงเข้าโค้งเราต้องชะลอความเร็วถูกไหมแต่ของคุณยายเทอร์โบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชะลอความเร็วนะครับในช่วงเข้าโค้งก็ยังวิ่งเต็ม speed ได้อยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นจึงทำให้ความเร็วของคุณยายเทอร์โบถือว่าเร็วมากๆเลยครับและทีนี้มันก็มีประเด็นที่เพื่อนๆแฟนคลับสงสัยใช่ไหมครับว่าจริงๆความเร็วของคุณยายเทอร์โบอ่ะสามารถเร็วได้มากกว่านี้หรือเปล่าคำตอบณปัจจุบันคือไม่นะครับอันนี้ยืนยันจากคำพูดของตัวคุณยายเทอร์โบเองเลยว่าคุณยายเนี่ยสามารถวิ่งได้เพียงแค่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ครับว่าจะมีการอัปเกรดความสามารถนี้ให้กับคุณยายหรือเปล่านะส่วนวิธีการได้พลังมาของโอคารุนนั้นก็คือถูกคุณยายเทอร์โบสาปครับหลังจากที่ตัวโอคารุนได้ถูกสาปเขาและโมโมะเนี่ยก็ร่วมมือกันจนสามารถเอาชนะคุณยายเทอร์โบได้แต่ก่อนที่จะถูกปัดเป่าคุณยายก็ได้เข้ามาสิงในร่างของโอคารุนครับแต่ก็ถูกทางเซโกะยายของโมโมะจับทางได้เลยขับไล่วิญญาณออกไปแต่ด้วยที่ว่ายายเทอร์โบอ่ะเกาะดวงวิญญาณของโอคารุนไว้แน่นเลยนะครับเลยทำให้มีเพียงแค่จิตที่ถูกย้ายไปที่ตุ๊กตาแมวกวักแต่ว่าพลังความเร็วของคุณยายเนี่ยยังอยู่ในร่างของโอคารุนครับเลยทำให้ตัวเขาสามารถใช้พลังของคุณยายเทอร์โบต่อไปได้ และตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าถ้าวันหนึ่งคุณยายเทอร์โบเอาพลังคืนไปตัวโอคารุนหรือพระเอกของเรื่องนั้นจะไม่สามารถใช้พลังวิ่งเร็วของคุณยายเทอร์โบได้เลยใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับซึ่งอันนี้ก็อ้างอิงจากตัวเนื้อหาในปัจจุบันที่ได้มีการเฉลยออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็มีหลายๆคนแอบสงสัยกันอยู่นิดนึงครับว่าพลังของคุณยายเทอร์โบอ่ะมันไม่ได้มีเพียงแค่วิ่งไวนะมันเหมือนสามารถหยุดเวลาเพิ่มหรือลดการไหลเวียนของเวลารวมไปถึงยังสามารถใช้การสาปแช่งได้อีกแต่เราเนี่ยไม่เคยเห็นโอคารุนใช้ความสามารถนี้กันเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเราจะได้เห็นอะไรแบบนี้กันไหมคนที่2ที่ปรากฏตัวออกมาภายในเรื่องก็คือไอระจังที่ใช้พลังของสาวกายกรรมในชุดสีแดงในกรณีของไอระจังนั้นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดใจคล้ายกับคนที่2ก็คือตัวไอระนะครับแล้วก็คนที่4กับคนที่5เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยพูดชื่อหลังจากนี้ก็แล้วกันคือ3ตัวละคร3อันดับเนี้ย2 4 5ที่ผมจะไล่ต่อจากนี้ไปนะครับจริงๆแล้วพวกเขาเหล่าเนี่ยครับมีการสัมผัสกับวิญญาณหรือเคยได้เห็นวิญญาณมาตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าตัวค่าพลังวิญญาณมันไม่ได้ลิงก์กันโดยตรงเท่านั้นเองอารมณ์เหมือนแบบเป็นเด็กใส่เสื้อบริสุทธิ์มันก็มีโอกาสได้เห็นวิญญาณใช่ไหมหรือบางคนเนี่ยก็ถูกวิญญาณตามติดมาตั้งแต่แรกแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีจุดเชื่อมโยงกันก็คือพอได้ลิงก์ด้วยการจับลูกปองแปงของโอคารุนที่มีค่าพลังชีวิตหรือค่าวิญญาณสูงมากเนี่ยมันก็ทำให้เขากลายเป็นเป้าของเหล่าวิญญาณพวกนั้นนะครับเพราะงั้นหลายๆคนที่เข้าใจผิดอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับพลังมาหลังจากจับลูกปองแปงของโอคารุนเราก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้อย่างเต็มปากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดลิงก์ที่เชื่อมโยงกันกับตัววิญญาณตั้งแต่แรกแล้วยกตัวอย่างเช่นไอระที่กำลังจะพูดต่อจากนี้ไปครับจริงๆไอระเนี่ยเคยเจอวิญญาณสาวกายกรรมมาตั้งแต่ตอนที่เธอยังเด็กแล้วนะด้วยการที่ว่าไอระเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าวิญญาณตนนั้นเนี่ยคือแม่ของเธอนะครับก็เลยเข้าไปทักทายและทำให้วิญญาณสาวกายกรรมคนนั้นเนี่ยคอยตามติดไอระมาตลอดแต่ไอระเนี่ยไม่เคยมองเห็นเธอเลยครับจนกระทั่งไอระไปจับลูกปอมแปงของโอคารุนเข้าเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถเห็นกันได้อย่างชัดเจนนั่นเองซึ่งพลังของหญิงสาวกายกรรมนั้นก็จะเน้นการโจมตีที่มีความเคลื่อนไหวคล้ายๆกับเล่นกายกรรมหรือยิมนาสติกบวกกับมีผมขึ้นมาด้วยครับคือไอระเนี่ยเป็นคนผมสั้นนะแต่พอกลายร่างแล้วเนี่ยจะใช้ผมยาวแทนครับซึ่งผมพวกนี้สามารถใช้จับแทนมือได้เลยรวมไปถึงยังใช้เป็นโล่ป้องกันได้ด้วยและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับในช่วงที่ตัวไอระได้พัฒนาความสามารถของตัวเองขึ้นมาเธอก็ผมพวกนี้มาหมุนพันกันกลายเป็นสว่านเพื่อเพิ่มแรงเจาะจนเกิดเป็นท่าไม้ตายใหม่ปีรูเอตระบำสว่านที่ไว้ใช้จัดการกับพวกเอเลี่ยนได้เลยแหละครับคนที่ใช้พลังภูตผีที่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องคนที่3ก็คือจิจิหรือจินนั่นเองครับสำหรับจิจินั้นจะแตกต่างจากตัวละครอื่นที่ทุกคนจะรู้จักในคลิปนี้ไปเลยครับเพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงใดๆกับการไปจับลูกป่องแปงของโอคารุนเลยครับแต่ว่าครอบครัวของจีจีเนี่ยดันไปอาศัยอยู่ในบ้านที่มีตัววิญญาณได้สิงสถิตอยู่ที่นั่นแล้วนะครับซึ่งวิญญาณตัวนั้นก็คือเนตรปีศาจนั่นเองครับโดยเนตรปีศาจเนี่ยความสามารถนะครับก็คือการจะปล่อยลำแสงคลื่นออกมา ซึ่งคลื่นนี้น่ะมันจะทำให้คนที่ได้รับไปรู้สึกอยากฆ่าตัวตายครับแต่ว่าที่จีจิไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะว่าคลื่นของเนตรปีศาจมันดันไปหักล้างกันกับคลื่นของหนอนยักษ์มรณะมองโกเลียซึ่งเจ้าหนอนตัวนี้ภายในเรื่องนะครับเขานับว่าเป็นหนึ่งในสปีชีส์ของพวกมนุษย์ต่างดาวนะแล้วพอคลื่นพวกนี้มันหักล้างกันก็เลยทำให้ตัวจีจิไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยครับแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเนตรปีศาจเนี่ยเหมือนก็คอยพยายามปกป้องตัวจีจิอยู่ครับเพราะเขาอยากเล่นกับจีจิถึงจะบอกว่าอยากเล่นแต่อีกใจหนึ่งนะครับลงไปลึกอีกเนตรปีศาจต้องการร่างของจีจิครับจีจินั้นเป็นตัวละครตัวเดียวภายในเรื่องณปัจจุบันนี้ที่รับสมญานามว่าเป็นภาชนะที่ดีที่สุดของเหล่าภูตผีปีศาจครับคือตัวโอคารุนเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับจีจิเลยนะก็คือถ้าวิญญาณตัวไหนมาเห็นร่างจีจิเนี่ยก็อยากจะได้ร่างจีจิไปครับซึ่งเจ้าเนตรปีศาจก็เช่นเดียวกันมันอยากได้ร่างของจีจิมาเพราะถ้าเกิดได้ร่างของจีจิมาแล้วการลิงก์เข้าพลังอะไรเนี่ยมันแทบเอาออกมาใช้ได้แบบเกือบจะ 100% เลยครับแต่ถ้าว่าหลังจากที่จีจิได้รับพลังของเนตรปีศาจมาแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวเนตรปีศาจอะแทบไม่ได้ใช้พลังคลื่นที่บังคับฆ่าตัวตายเลยครับเหมือนไปคลื่นปั่นป่วนจิตเราไม่เห็นเลยนะจะเน้นไปทางการใช้พละกำลังกายหรือการปล่อย laser beam ในการต่อสู้ซะมากกว่าซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าพลังในส่วนนั้นมันหายไปไหนนะมาถึงคนที่4กันบ้างครับชื่อของเธอก็คือรินหัวหน้าห้องของโอคารุนนั่นเองโดยพลังของภูตผีที่เธอใช้ก็มีชื่อว่า Ombudsman ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างชอบการตีความของอาจารย์ทัตสึมากเลยนะครับเนื่องจาก Ombudsman ตามเรื่องเล่าแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นวิญญาณที่จะไปเกาะหลังคนคนหนึ่งใช่ปะถ้าเราเอ็นดูมันด้วยความรักอ่ะมันจะไปสู่สุคติเว้ยแต่ถ้าเราเลือกที่จะหนีห่างออกจากมันเนี่ยตัวมันจะขยายใหญ่ขึ้นซึ่งตัวอาจารย์ทัตสึเนี่ยได้เอาสิ่งนี้มาเล่นกับเรื่องแรงโน้มถ่วงครับก็คือยิ่งถอยระยะห่างมากเท่าไหร่ Ombudsman เนี่ยก็จะดึงสิ่งต่างๆเข้ามาสะสมไว้ให้ตัวเองเนี่ยค่อยๆร่างใหญ่ขึ้นจนในที่สุดมันก็สามารถทับร่างของคนที่มันได้สิงได้เกาะไว้ได้เป็นที่สำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นจึงทำให้ภายในเรื่องเนี่ยพลังของรินก็ตรงตัวเลยเกี่ยวกับการควบคุมแรงโน้มถ่วงแต่ว่าที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยจริงๆแล้วตัวรินเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีความเป็นไฮยาชิอยู่ในตัวอยู่แล้วครับคือไฮยาชิภายในเรื่องเนี่ยจะเป็นการบอกเล่าถึงกลุ่มคนที่เหมือนเป็นสาย support ของทางภูตผีหมอผีอะครับทุกคนนึกออกป่าวว่าเวลาเราทำพิธีกรรมกันอะมันจะต้องมีการขับร้องอะไรบางอย่างออกมาซึ่งถ้าการขับร้องพวกนั้นอะมันร้องออกมาจากใจแล้วแบบมีพลังมากพอต่อให้คนคนนั้นอะไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับศาสตร์หมอผีเลยก็สามารถมาเป็นไฮยาชิที่แบบว่าเป็นตัว support กลางม่าน barrier กลางเขตแดนได้ซึ่งตัวรินอะมีพลังเหล่านั้นอยู่ในตัวอยู่แล้วเว้ยแล้วพอเธอได้รับพลังจากเจ้า Ombudsman ที่เป็นเพื่อนในสมัยเด็กของเธอที่ได้ตายไปเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวรินอะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง OP มากเลยเว้ยถ้าต้องให้จัดติดอันดับ top tier นะในความรู้สึกส่วนตัวของผมอะยังไงผมก็ให้รินอะติดอันดับ top 10 แน่ๆโดยเฉพาะถ้าเกิดมีการต่อสู้กับเหล่าภูตผีเนี่ยผมบอกเลยถ้าสมมติปกป้องรินดีๆนะและให้เธอได้ใส่พลังสุดๆในฐานะฮายาชิแล้วก็โอ้โห พวกภูตผีนี่แทบจะดิ้นตายครับแล้วก็มาถึงคนที่ 5 กันต่อเลยนะครับอ้อจริงๆลืมบอกของส่วนรินไปเลยนะรินเนี่ยก็ได้เจอกับวิญญาณของเพื่อนตัวเองมาก่อนนะครับแต่แค่ว่าไม่สามารถสัมผัสไม่สามารถรับรู้ได้แต่พอจับลูกปองแปงของโอคารุนเนี่ยก็เลยเริ่มถูกมองเห็นเริ่มรับรู้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งกรณีของซึมะเองหลายๆคนก็เข้าใจผิดเหมือนกันครับคิดว่าตัวซึมะนั้นเพิ่งมาใช้พลังของผีล่มหรืออัมเบลบอยได้หลังจากที่เขาไปจับลูกปองแปงของโอคารุนถ้าจะพูดแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่เชิงผิดซะทีเดียวหรอกนะครับแต่จริงๆแล้วตัวซึมะเนี่ยเคยใช้พลังของภูตผีตัวนี้มาก่อนแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่เขาช่วยเด็กกับผู้มีพระคุณของเขาจมน้ำนั่นเองครับและภูตผีตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่คือน้องชายในวัยเด็กของซึมะที่ได้ตายไปจากอุบัติเหตุน่าจะเป็นการจมน้ำมั้งครับและทำให้น้องเนี่ยได้กลายเป็นภูตผีอัมเบลบอยที่คอยตามติดตัวซึมะไปแต่ว่าหลังจากที่ตัวซึมะได้จับลูกปองแปงของโอคารุนอ่ะมันก็เหมือนทำให้เขาอ่ะลิงก์กับน้องชายของตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็สามารถใช้พลังของตัวเองได้แบบเต็มที่อะไรประมาณนั้นครับคืออยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเฉยว่าจริงๆซึมะมันเคยใช้พลังนี้มาก่อนแล้วนะไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมาใช้ครั้งแรกหลังจากจับลูกป๋องแปงได้ส่วนพลังของผีล่มหรืออัมเบลบอยนั้นจะเป็นความสามารถในการโจมตีการเคลื่อนที่ครับมีความคล้ายคลึงกันกับยายแก่เลยแต่สำหรับส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันดูเหนือกว่าหน่อยเพราะนอกจากมันเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วหมายถึงแบบเป็นการปล่อยบีมเพื่อพุ่งความไวอ่ะมันยังสามารถเคลื่อนที่บนท้องฟ้าได้ด้วยและยังไม่ใช่แค่นั้นครับมันสามารถยิงบีมอ่ะเป็นการโจมตีออกมาที่เป็นการโจมตีระยะไกลนะเพราะงั้นโดยส่วนตัวแล้วในบรรดาพลังภูตผีทั้งหมดเลยอ่ะผมอ่ะค่อนข้างชอบพลังของอัมเบลบอยมากที่สุดแล้วเวลาแปลงร่างเนี่ยแม่งก็ดูเท่นะเรื่องความเท่เนี่ยให้สูสีพอๆกับโอคารุนในร่างของยายเทอร์โบเลยแหละครับแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายที่สามารถใช้พลังของเหล่าภูตผีได้นะครับต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช้พลังภูตผีได้เยอะมากที่สุดภายในเรื่องณปัจจุบันนี้ละและจะเรียกว่าคนก็ไม่ใช่สิเพราะเขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์แต่เป็นเอเลี่ยนครับเขาคนนั้นก็คือซันโจเมะหรือตาแก่ไฮเปอร์ที่น่าจะเป็นคู่อริเก่าของคุณยายเทอร์โบนั่นเองครับโดยตัวซันโจเมะนั้นจะใช้พลังของภูตผีหรือโยไคผ่านการที่เขาเนี่ยได้ขโมยพลังของพวกมันมาครับซึ่งวิธีการขโมยพลังของเหล่าภูตผีณปัจจุบันนี้ที่มีการเฉลยนะครับขั้นตอนที่1ก็คือให้เป้าหมายกล่าวยอมแพ้ต่อตนครับและข้อที่2เอาสิ่งที่คล้ายๆกับมีดกระดาษไปจิ้มที่เป้าหมายเพื่อดูดพลังมาหลังจากนั้นตัวซันโจเมะหรือตาแก่ไฮเปอร์เนี่ยจะเอาพลังเหล่านี้ครับไปยัดใส่ไว้ในโคไก่ที่มีความคล้ายคลึงกันกับปิ่นปักผมซึ่งเจ้าปิ่นปักผมหรือโคไก่นี้เนี่ยตาแก่เทอร์โบจะมาเสียบที่ตัวดาบอีกทีนึงครับเพื่อปลดปล่อยพลังของเหล่าโยไคพวกนั้นออกมาและนี่จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมณปัจจุบันตัวตาแก่ไฮเปอร์หรือซันโจเมะนั้นสามารถใช้พลังของเหล่าภูตผีโยไคได้มากที่สุดภายในเรื่องเพราะพี่แกเนี่ยไปขโมยมานั่นเองครับเอาจริงๆนะถ้านับแบบขั้นต่ำที่คิดว่าใช้ได้เลยเนี่ยน่าจะราว 15-20 ครับแต่ภายในเรื่องเราจะเห็นว่าตาแก่เนี่ยยังใช้พลังของเหล่าภูตผีได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณ 4-6 ไม่เกินนี้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 6 ผู้ใช้พลังแห่งภูตผีโยไคจากเรื่องดันดาดันครับเป็นไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วชอบผู้ใช้พลังภูตผีคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่